นี่ค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Walk with วิทเยาวราชค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกหนึ่งที่นะคะที่เรียกได้เลยว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเยาวราชเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดละ เพราะว่าเป็นทั้งศูนย์รวมทั้งทางด้านศาสนาวัฒนธรรม และก็สถาปัตยกรรมนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนตอนที่เรามาเนี่ยมันจะแบบข้างหน้ามันจะปิด renovate นิดหน่อย แต่ว่าในโบสถ์อะไรก็ยังเข้าได้นะ ใครที่แบบว่าสนใจจะมาก็ก็ยังมาแบบกราบไหว้สักการะบูชาได้นะ ซึ่งเมื่อเดินเข้ามานะคะในสถาปัตยกรรมของที่นี่นะคะก็จะได้รับอิทธิพลมาจากทางจีนตอนใต้นะคะ เป็นช่างตระกูลแต้จิ๋วนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะเจอกับเดินเข้ามาเราจะเจอกับท้าวโลกบาลทั้งสี่นะคะ หรือว่าเทพควบคุมเทพผู้ปกปักรักษาทั้งสี่ทิศนะคะ ก็จะเป็นเทวรูปสี่องค์ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้เลย ซึ่งเทพทั้งสี่องค์นะคะเทวรูปทั้งสี่องค์เนี่ยก็จะใส่เป็นชุดนักรบจีนเนาะแล้วก็จะถืออาวุธที่ต่างกันนะคะจะมีพิณมีเจดีย์นะคะมีดาบแล้วก็มีร่มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาเดินเข้ามาในโบสถ์เลยเนาะ นะคะที่เราเห็นกันไปนะคะที่อุโบสถตรงเมื่อกี้นะคะน่าจะเป็นการทำวัดเย็นของที่วัดเล่งเน่ยยี่แห่งนี้นะคะ ก็จริงๆที่นี่เนี่ยก็จะเป็นวัดที่ค่อนข้างเด่นเรื่องการแก้ชงด้วยนะคะใครที่แบบชงมีดวงชงปีนี้ก็มาแก้ชงที่นี่ได้เนาะเพราะว่าที่นี่ก็จะมีเทพเป็นเทวรูปนะคะที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่เยอะมากนะคะ เยอะขนาดไหน Miss Honey, he's coming. She's coming. <laughs> She's coming. โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องสาวของเรานะคะหรือว่าเพื่อนเรานั่นเองนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ฮายสวัสดีค่ะปายค่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นหัวหรือเปล่านะเพราะว่ากล้องฉันตั้งแบบแบบไอ้นี่แปลกๆด้วย
เออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปที่เอ่อวงเวียนเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งเขาบอกว่าค่อนข้างค่อนข้างไกลแต่ไม่เป็นไรเราเดินกันได้เนาะ
เดินได้อยู่แล้วเราสายเดิน
เออ ซึ่งระหว่างที่เราเดินไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวถนนเยาวราชกันหน่อยนะคะก็คือจริงๆตรงนี้นะคะก็คือเป็น ย่านที่ถือว่าเป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทยเลยเนาะเพราะว่า อ่าถนนเยาวราชตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นที่ที่อยู่ของคนจีน
ชาวจีน
ชาวจีนนะคะ คนจีนแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ที่นั่งสำเภามานะคะ เพื่อจะมาทำการค้าขายที่นี่ เออ แล้ว <chuckles> เราถามว่า เออ เมื่อก่อนน่ะที่นี่ก็ไม่ได้ชื่อว่าถนนตรงนี้มันไม่ได้มีชื่อว่าถนนเยาวราชนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่ชื่อย่านของมันเฉยๆเมื่อก่อนตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้มีชื่อว่าถนนยุพราชนะคะ แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นถนนเยาวราชเพราะว่าเอ่อ น่าจะแบบเพื่อให้เป็นการกระตุ้นการค้าขายนะคะเหมือนเป็นเป็นดวงเป็นการแบบว่าเปลี่ยนชื่อเสริมดวงอะไรประมาณนี้แหละเออแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่า <chuckles> อ่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการเปลี่ยนชื่อเป็นถนนเยาวราชเนี่ยมันน่าจะจำง่ายกว่าถนนยุพราชเพราะว่าเราเราเองก็จำตรงนี้ว่าเป็นเยาวราชเนาะก็คนน่าจะจำชื่อย่านมากกว่าชื่อถนนมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นถนนเยาวราชในปัจจุบันนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวถนนเยาวราชนะคะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างมีความยาวที่กว้างมากนะคะก็คือมีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตรเลยนะเออถนนเยาวราชที่เนี่ย
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ยาวมาก โดยเยาวราชเนี่ยก็ได้รับขนานนามว่าเป็นเอ่อถนนมังกรด้วยนะคะ โดยหัวมังกรเนี่ยก็จะอยู่จุดที่เรากำลังจะเดินไป ก็คือเอ่ออะไรนะ ประตูชัยเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นประตูชัยเฉลิมพระเกียรติหรือว่าวงเวียนโอเดียนนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหัวของมังกรนะ หัวมังกรจะอยู่ตรงประตูชัยเฉลิมพระเกียรตินะคะ หรือว่าวงเวียนโอเดียนนะคะ ส่วนทางกลางมังกรเนี่ยหรือว่าท้องมังกรเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณตลาดเยาวราชนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ้นสุดไปจนหางมังกรเนี่ยก็จะเป็นปลายสุดปลายถนนของที่ถนนเยาวราชแห่งนี้นั่นเองค่ะ เห็นหน้าฉันหรือเปล่า
นั่นสิจะเห็นเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่แดดแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้น
แต่แรงมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการแผ่นดินไหวไม่ต้องแปลกใจเนาะ อืม อะไรวะ และนี่นะคะก็คือวงเวียนโอเดียนนะคะ หรือว่าเอ่อประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งอย่างที่เราพูดมาเนาะตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นหัวมังกรของถนนเยาวราชนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนเยาวราช ถนนเจริญกรุงแล้วก็ถนนมิตรภาพไทยจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ประตูตรงนี้เนี่ยจริงๆถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ วันที่ สี่หรือห้าธันวาเนี่ยแหละแต่ว่าคิดว่าน่าจะวันที่สี่ จริงๆเนอะที่นี่ก็จะมีกิมมิคอยู่บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในประตูชัยตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำจีนที่แปลว่าปู้นะคะ ที่แปลว่าท้องฟ้าตรงข้ามกับคำว่าตีนะคะ ที่แปลว่าผืนดินนะคะ แล้วก็ตัวบนประตูตัวบนที่เป็นหลังคาประตูนะคะเขาบอกว่ามีรูปค้างคาวอยู่แต่ว่านี่ไม่เห็นค้างคาวนะ ไม่รู้ว่ามันโดนเอาออกไปแล้วหรือว่ายังไงนะคะ ซึ่งที่เป็นรูปค้างคาวนะคะ เพราะว่ามันจะพ้องเสียงกับคำว่าโชคลาภในภาษาจีนนะคะ แล้วก็ในภาษาจีนกลางเนี่ยจะเอ่อพ้องกับคำว่าคุณธรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่อีกที่หนึ่งสิอีกจุดหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ นี่นะคะน้องมังกรน่ารักตะมุตะมิ <laughs> น้องมังกรตรงนี้นะคะ เป็นมังกรหยกขาวนะคะ ที่เป็นเอ่อ birthday gift นะคะจาก Chinese government นะคะ to ไม่พูดดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่ามันคือของขวัญจาก Chinese government นะคะ Oh my gosh ตอนนี้เรา ตอนนี้ก็คือกำลังเดินอยู่ในสตรีทฟู้ดนะคะ พยายามจะหาอะไรกินอยู่
กินร้านนี้
เราอยากกินร้านนั้นหรอ
อร่อยแต่ว่า
แต่ว่า
signature วิห้ามตัดออก
ออตัดออก เอาละค่ะเราก็อยู่กันที่กินมันข้าวผัดปูนะคะ หรือก็คือร้านข้าวมันไก่เจ้าเก่าแปลงนามนั่นเองค่ะ ซึ่ง อ่าข้าวมันไก่ตัวข้าวมันไก่เนี่ยจะขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
แปดโมงถึงบ่ายสาม
แปดโมงถึงบ่ายสามนะคะ ส่วนเวลาหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาของข้าวผัดปูนั่นเองนะคะ อันนี้ต้มยำนะคะ อร่อยมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงวัฒนธรรมการกินสตรีทฟู้ดนะคะ หรือว่าการกินข้าวนอกบ้านเนี่ย แต่เดิมเนี่ยมันมันริเริ่มมาจากคนชั้นล่างนะคะ หรือว่าคนแบบชั้นผู้น้อยนะคะ ที่ อ่าแบบ กินแบบกินนิยมกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ แล้วก็คนชั้นผู้น้อยในที่นี้ก็จะ mention ลงไปอีกว่าต้องเป็นกลุ่มคนที่แบบอยู่ในบริเวณตลาดด้วยนะคะ ก็จะนิยมกินข้าวนอกบ้านกัน แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ เศรษฐกิจเปลี่ยนไปทำให้เกิด ชนชั้นกลางเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการทำงานนอกบ้าน เวลาเราไปทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมี work life balance ที่ ที่น้อยนะคะ คือคือไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ แต่ว่ากับบางบางงานกับบางหน้าที่อ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ค่อยมี work life balance นะให้เราแบบมีเวลาไปใช้ชีวิตกับส่วนอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะไปลงกับงานหมดเลยเนาะซึ่งก็ไม่จะซึ่งก็ไม่ซึ่งก็ not all นะไม่ไม่ใช่ทุกอาชีพนะ แต่ว่าก็โดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ ของที่ประเทศไทย อาจจะด้วยเพราะว่าแบบ คือมันเป็นวัฒนธรรมของการทำงานของที่ไทยด้วยแหละ แล้วก็แบบคนไทยเป็นคนที่เกรงใจอะเนาะก็เลยแบบว่า เอออาจจะแบบ เมื่อมีงานเข้ามาก็เลยอาจจะแบบ ก็จะเน้นทำงานมากกว่าที่จะสละเวลาส่วนตัวให้กับแบบอย่างอื่นนะคะ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้พอไม่มีเวลาส่วนตัวเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องแบบเวลาจะหากินอะไรเงี้ยทำกับข้าวเองมันก็คงจะไม่ใช่วิธีที่ตอบโจทย์อีกต่อไป การกินข้าวนอกบ้านนะคะ หรือว่าการมาหาทานสตรีทฟู้ดนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ค่อนข้างแบบตอบโจทย์คนทำงานในยุคปัจจุบันนะคะ อร่อยว่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ ก็อยู่กันที่ร้านเดิมนะคะแต่ว่าเยาวราชทำคลิปอะไรเหรอ แล้วเราตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเดิมแล้วแต่ว่าเยาวราชทำคลิปนะคะก็คือจู่ๆกินข้าวอยู่ก็ฝนตกห่าใหญ่เวอร์แล้วก็ลมแรงมากนะคะก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปที่สุดท้ายกันหรือเปล่านะคะที่จะเป็นร้านขนมหวานที่เราจะไปต่อจากนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็จะไปได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้
ฝนเทลงมา
เอ็ม อาร์ ที นะคะ สวัสดีค่ะและนี่คือ Walk with นะคะ Walk with ในวันฝนตกๆที่เยาวราชนะคะ เยาวราชทำชี หลังจากที่เรานะคะได้ทำการแบบกินข้าวไปแล้วเนาะเราก็ต้องมีการ
กินหวาน
กินหวานเออซึ่งร้านที่เรามาในวันนี้นะคะก็คือปาเหาเทียนมี่นะคะซึ่งเป็นร้านพุดดิ้งในสไตล์แบบเอ่อฮ่องกงพุดดิ้งแบบสไตล์แบบ
ไต้หวัน
เออเออฮ่องกงอะไรวะไต้หวัน
มีความจีนจีนอะอะ
ใช่แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะห่างจากเอ่อ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะคะไม่ถึงสองนาทีเท่านั้นนะคะก็เดินมาถึงเลยแล้วก็ตัวที่นี่นะคะก็จะตกแต่งเป็นในสไตล์ของแบบ Night Life นะคะก็จะมีความเป็นบาร์จีนเก่าๆนิดนึงเนาะเออซึ่งวันนี้เมนูที่เราสั่งก็เป็นพุดดิ้งสังขยาเนาะก็จะมีความแบบว่าเหมือนกินแบบเหมือนกินขนมปังสังขยาในแบบเวอร์ชั่นที่แปลกออกไปเนาะเพราะอันนี้ก็จะได้ความ
อร่อย
อร่อยแต่ว่าก็จะเป็น texture ที่แบบว่ากรุบกรอบกรุบกรอบหน่อยเพราะว่าแบบเป็นขนมปังกรอบเนาะแล้วก็เป็น อ่าพุดดิ้งที่เป็นเนื้อแบบ creamy creamy เออแล้วของน้องสั่งเป็น
อืม เป็นพุดดิ้งชานมไข่มุกค่ะทุกคนก็คือจะมีความ ในตัวพุดดิ้งอ่ะจะเป็นชา มีความเป็นชาแบบ ร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แท้
ก็คือเป็นชานมก็คือเป็นชานมไข่มุกนะก็มันจะมันจะเป็นชานมไข่มุกที่เข้มหน่อยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นพุดดิ้งสไตล์ไต้หวันเนาะมันก็จะรสชาอะไรมันก็จะเข้มอืม
ๆใช่ ชา ใช่แล้ว ชาก็คือจะไม่มีความหวานเลยความหวานส่วนมากมาจากไข่มุก อ่าแล้วก็คือถ้าใครที่ไม่ชอบขมเนี่ยอาจจะไม่แนะนำ เพราะว่ามีความขม คนที่อาจจะแบบว่า กินชาแล้วใจสั่นอะไรเงี้ยชาที่มีความเข้มมาก อาจจะไม่เหมาะ
จริงๆที่นี่ก็ยังมีเมนูพุดดิ้งอีกมากมายนะกว่าแบบ เยอะมากอ่ะน่า
เพราะแบบสิบกว่ารายการ
เออสิบกว่ารายการเยอะอยู่นะคะใครที่แบบเบื่อ
มีเมนูน้ำด้วย
อืมอืมเมนูน้ำที่เป็น signature ของเขาก็จะมีตัวที่เป็นชาไต้หวันชามะนาวไต้หวันนะคะก็
ใช่
วันนี้ยังไม่ลองก่อน <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
<laughs> ไม่มีตังค์แล้ว
อืมแล้วก็มี toast เนี่ยนะทุกคน
มีอะไรนะ
โทส
อ๋อมี
ขนมปัง toast
มีขนมปัง toast นะคะก็อย่างที่บอกวันนี้ไม่ไหวแล้วก็คือไม่มีตังค์ด้วยแล้วก็ท้องไม่ไหวแล้ว
อิ่ม
<laughs> อิ่มนะ
จากร้านที่แล้วอิ่มมาก
ใครที่สำหรับใครที่เบื่อแบบขนมปังเยาวราชเนาะเออแบบอยากจะลองเปลี่ยน feel มากินขนมอย่างอื่นบ้างที่เยาวราชก็อยากให้รู้ไว้ว่าที่เยาวราชนะคะก็มีพุดดิ้งสไตล์ไต้หวันนะคะให้ได้มาลองกันที่ร้านป่าเขาเทียนมี่นะคะตรงนี้ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังไม่ถึงสองนาทีเท่านั้น มาได้ค่ะ
ฉันงงมาก
คือเมื่อกี้ อะตอนที่เราไปตอนที่เราไปประตูชัยใช่ปะเราเจอเด็กผู้ชายประมาณแบบ มัธยมปะมาแอลเออ
มสี่มสี่มห้า
มาแอล <laughs> เหมือน
แอล
เหมือนตอนนั้นเหมือนเดิน
เราหลงทาง
หลงทางเออแล้วแบบว่าจะไปแบบนี่จะจะไปประตูชัยแต่ไปโผล่อีกที่หนึ่ง
ใช่
แล้วปรากฏว่าไม่ใช่ประตูชัยประตูเฉลิมพระเกียรติแล้วไปโผล่อีกที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าแบบเออไม่รู้จะถามยังไงไม่รู้จะถามทางไงก็เดินไปถามร้านร้านน้ำร้านน้ำก็ไม่รู้ว่าแบบว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันมีน้องผู้ชายเดินตามหลังมาก็เลยมันมันเนี่ยก็บอกว่าถามน้องเขาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าน้องเขาแบบอยู่แถวนี้เป็นคนพื้นที่อะไรเงี้ยเราก็บอกไปถามไหมเออก็ไปถามเออเขาเราก็ถามอะไรเงี้ยแล้วก็โดนแบบเด็กแอล <laughs> ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็น
ตายแล้วโดนแอล
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราอาจจะไม่ประสบการณ์ครั้งแรกของเธอ <laughs> แต่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเรารู้สึกแบบก็รู้สึกงงๆนิดนึง
งง
สิ่งที่นี่ทำก็คืออะไรเดินหนี
แต่เนี้ยคือแบบ ไม่ได้ <laughs> แอลไม่ได้
เอาละค่ะแล้วก็นี่คือทั้งหมดของ Walk with เยาวราชในวันนี้นะคะสำหรับ อี พี หน้านี้จะพาไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตนะเพราะว่าจริงๆเราก็เริ่มตันแล้วแหละเราไม่รู้เราจะไปไหนเหมือนกันแต่ว่าในใจอ่ะมีคิดอยู่ว่าจะไปไหนดีแต่ว่า ลองคอมเมนต์มาได้นะใครที่แบบว่าติดตามรายการอยู่แล้วก็อยากให้เราแบบไปที่นู่นที่นี่ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะจริงๆเรารอคอมเมนต์อยู่ <laughs> เออก็แบบคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เราไปที่ไหนที่ไหนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เริ่มแบบเริ่มตันแล้วแต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่ อี พี แต่ก็ใช่แต่ก็จะพยายามทำให้แบบมันยาวๆต่อไปเนาะเออ ซึ่ง ใครที่ชอบนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Walk with with เยาวราชในวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไซเจียค่ะ